เรื่องของวิบากกรรมหรือว่าผลกรรมในทางพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธองค์ตรัสไว้มากมายในพระไตรปิฎกนะครับ อย่างเช่นเรื่องของพระลกุณตกภัททิยะ ในสมัยพุทธกาล ซึ่งท่านเป็นหนึ่งในพระอสีติมหาสาวกนะครับ พระรูปนี้มีลักษณะรูปร่างเล็กและก็ต่ำเตี้ยมาก ทั้งนี้ก็เพราะว่าในอดีตชาติ วิบากกรรมของท่านที่ทำไว้ ท่านได้คัดค้านการสร้างพระเจดีย์ ไม่ให้มีความสูงเกินไป เพราะจะทำให้ยากต่อการบูรณะและปฏิสังขรณ์ในอนาคต ดังนั้นท่านเกิดมาจะมีรูปร่างต่ำเตี้ย ใครเห็นก็นึกว่าเป็นเณร จึงพากันล้อเลียนท่าน จับศีรษะท่านเล่นบ้าง จับหูจับจมูกท่านเล่นเป็นที่สนุกสนาน แต่ว่าพระลกุณตกภัททิยะรูปนี้ ก็ได้รับเอตทัคคะจากพระพุทธเจ้านะครับว่า เป็นพระผู้พูดเสียงไพเราะเสนาะโสตแก่ผู้ฟัง ทั้งนี้ก็เพราะผลกรรมของท่านในอดีตชาติ สมัยพระวิปัสสีพุทธเจ้านะครับ ท่านเกิดเป็นนกดูว่าว ได้คาบเอาผลมะม่วงสุกไปถวายพระวิปัสสีพุทธเจ้า เกิดมาชาติสุดท้าย พระบรมศาสดา จึงทรงยกย่องสรรเสริญท่าน ว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางมีเสียงไพเราะ เยนกตังตัดเสวโหติตรัสเอาไว้ชัดเจนว่าใครทำใครได้นะครับ ดังในจุลกรรมววิภังคสูตรได้ตรัสเอาไว้ เกิดมามีชีวิตยืนยงเพราะไม่ปลดปลงชีวิตสัตว์ เกิดมาร่ำรวยทรัพย์สมบัติเพราะชอบบำเพ็ญทาน เกิดมามียศศักดิ์อักฐานเพราะไม่ขี้อิจฉา เกิดมามีรูปร่างงดงามโสภาเพราะไม่ขี้โกรธ เกิดมาไม่มีโรคภัยให้ทุกข์ให้โทษเพราะไม่ทรมานสัตว์ เกิดมามีชื่อเสียงไม่วิบัติเพราะชอบรักษาศีล เกิดมาไม่ถูกคดีหรือถูกติฉินเพราะไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น เกิดมามีบริวารดาษดื่นเพราะมีเมตตา เกิดมามีปัญญาเพราะชอบฟังเทศน์ฟังธรรม นี่แหละครับเยนกตังตัดเสวโหติใครทำใครได้ ดังนั้นในปัจจุบันนี้ ชาวพุทธเราพึงระวังนะครับในเรื่องของความไม่ประมาท ก็คืออย่าประมาทในพระรัตนตรัยนะครับ ประเภทที่ชอบย่ำยีพระพุทธ ประเภทที่ยื้อยุดพระธรรม ประเภทที่เหยียบย่ำพระสงฆ์ ต้องระวังนะครับเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งนี่แหละ เพราะบุญธรรมกรรมแต่งทุกแห่งหน เกิดเป็นคนชั่วดีชี้ให้เห็น สุขและทุกข์ร้อยอย่างต่างๆเป็นมิได้เว้นบุญกรรมนำบันดาล พระเป็นเจ้าองค์ใดที่ไหนบ้างเป็นผู้สร้างล้อวงในสงสาร นอกจากบุญหนุนนำกรรมบันดาลเป็นตัวการสร้างขึ้นใช่อื่นไกล พึงระมัดระวังนะครับ